หลายๆคนก็กำลัง ใช้เวลาในการนั่งทอดสายตาไปในธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่ทะเลหรือว่าภูเขา หลายๆคนก็อาจจะเป็นนักเดินทาง แล้วก็ได้นั่งทบทวนหรือนั่งคิดอะไรเพลินๆนะคะ แต่สำหรับครีมนั่งอยู่ท่ามกลาง สินค้าที่ เป็นแม่ค้านะคะ แต่จะมาคุยว่า เรา กำลัง กำลังทำอะไรอยู่ณตอนนี้ คือตอนนี้ครีมเป็นคนที่แบบว่ามาท่องโลกโซเชียล เป็นคนที่ท่องโลกโซเชียล ใช้ใช้โทรศัพท์ ใน การท่องโซเชียลนี่ แปด ชั่วโมง แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน ก็ทำออนไลน์ ขายของด้วย ทำคลิปด้วย ทำ การ โปรโมท personal branding ของตัวเองนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ ก็คือ นี่แหละครีมใช้เวลาอยู่กับโซเชียลก็คือ ก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาเนี่ยเกือบปีแล้วนะคะ ว่ามี เขาทำกันมานานแล้วแหละ แต่ว่าครีมอาจจะเข้ามา เข้ามาในช่วงนี้มากกว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าไป ตอนที่โควิด มาแหม่มสองปีกว่าแล้วเนาะนี่ปีเข้าปีที่สามแล้วเนาะ ก็ตอนนั้นนะไปท่องไปท่องยุทธจักรแม่ค้าตลาดนัดอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เข้ามาใน แม่เป็นแม่มาท่องโลกโซเชียลเป็นจะเป็นแม่ค้าในออนไลน์นะคะ ก็มาหาสาระดีๆ มาคุยกับเพื่อนๆด้วยแหละก็ก็คือเนี่ยก็เห็นว่า มีอาจารย์หรือว่าครูโค้ชหรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมคะอินฟลูเอนเซอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยภาษาอังกฤษก็ <laughs> ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอะไร snack snack fish fish snake snake fish fish <laughs> ก็คือไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่ว่าก็คือเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยก็คือ ออกมาให้ความรู้ออกมา สอนแบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วก็ มาเป็นมามาสอนด้วยมาขายคอร์สด้วยก็มือคือทั้ง ให้แล้วก็รับด้วยก็คือแล้วแต่คนพิจารณาเอานะคะว่าจะเลือกแบบไหนก็คือมาสอนเรื่องการทำมาหากินการ ใช้ความรู้ของเขาเพื่อที่จะเป็น coaching หรือว่า สร้างแนวทางทำการตลาดให้กับคนที่ อยากเข้ามาในออนไลน์ ไม่ว่าจะเข้ามาทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะมาเป็นคนขายคนซื้อคนอะไรก็แล้วแต่ก็คือครีมก็เป็นทั้งคนซื้อและคนขายนะคะ ก็ก็เข้ามาเรียนรู้ แต่ อาจารย์หรือท่านครูต่างๆ ท่านก็มาบอกก็มาแนะแนวมาแนะนำเนาะแล้วก็คิมก็จำมาด้วยแล้วก็มาบอกเพื่อนๆด้วยเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ไปฟังครูอาจารย์ท่านเหล่านั้นก็มาฟังครีมก็อาจจะมีข้อมูลแล้วก็ไปหาข้อมูลในเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะคะก็คือท่านก็มาแนะแนวมาบอกวิธีการทำมาหากินวิธีการที่จะสร้างรายได้ในออนไลน์ก็คือเนี่ยท่านก็มีเยอะเลยค่ะก็ไปติดตามเอานะคะว่ามีท่านใดที่เราสนใจก็คือ ท่านก็มาแนะแนวทักษะในการทำมาหากินในการหารายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีมีหลายอย่างไม่ใช่ว่าจะมีแต่แต่ว่าดูแล้วจะมีคนขายเยอะกว่าคนซื้อแต่มันก็มีทุกกลุ่มอะค่ะ กลุ่มลูกค้าเนี่ยมีทั้งซื้อทั้งขายนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะไปอยู่กับใครหรือว่าใครจะได้สายตา ใครจะได้เม็ดเงินมากกว่ากันแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าทักษะเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้จะใช้เวลามากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมคะว่าจะ ให้พลังงานให้ให้พละกำลังในการศึกษาเรียนรู้และลงมือทำมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วก็คือทักษะในการเป็นผู้ชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คือเรามาเรียนคอร์สแบบนี้มามาเรียนฟรีก็ได้เรียนเสียเงินเพื่อจะเดินทางตรงเลยก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนี้ทางโรงเรียนทางมหาลัยทางอะไรตอนนี้มันก็ปิดอยู่ใช่ไหมคะก็นักเรียนเด็กๆวัยรุ่นต่างๆนี่ก็ถ้าเขาคิดได้คือเขาก็เรียนรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนเขาอายุน้อยๆใช่ไหมคะก็เริ่มศึกษาเรียนรู้ทำอาอาชีพเสริมไปด้วยนะคะเพื่อที่จะเราจะได้มีอาชีพมีความทักษะในในการชำนิชำนาญในสาขาอาชีพเราจะสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้เอาตัวรอดได้ในยุคที่มันเทคโนโลยีสูงเขาเปิดกว้างให้เรา ใช้ก็จริงแต่ว่าเราต้องมีทักษะในการหารายได้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น ขนมหวานหรือว่าอะไรที่มันจะได้มาง่ายๆเราต้องต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ลงมือทำเนี่ยค่ะก็คือ การให้ทักษะการทำการตลาดการชักชักนำชี้ชวนหรือว่าชักชวนให้มา หารายได้ในออนไลน์นี่คือครูอาจารย์ท่านก็มาบอกแต่ว่าในการในมหาลัยในโรงเรียนเขาไม่มีสอนอาชีพไม่มีสอนการ ทักษะในการ ทำอาชีพนะคะนอกจากว่าเป็นสารพัดช่างหรือว่าคนที่สนใจอาชีพนั้นๆจริงๆก็คือมันมีวิธีการต่อยอดในในโลกโซเชียลเพราะมันเปิดกว้างเราสามารถใช้สื่อเหล่านี้ในการโปรโมตตัวเองและโปรโมตสินค้าหรือโปรโมทอะไรต่างๆที่เราอยากจะให้ คนในโซเชียล ทั้งโลกเนี้ยรู้ถ้าเรายิ่งสื่อสารเป็นภาษาต่างๆได้เราก็จะได้สายตาและได้ รายได้หรือว่าได้คนเข้ามาเยอะอันนี้เป็นความคิดของครีมนะคะว่ามันจะเป็นในรูปแบบนี้ก็เพื่อนๆก็ลองฟังดูแล้วก็ลองไปหาข้อมูลเชิงลึกดูอีกทีนะคะว่าเพื่อจะช่วยเสริมทักษะเสริม ความชำนาญของเราแล้วก็เราก็ไปลงมือทำแล้วก็ลองหารายได้ดูค่ะ มันก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าออฟไลน์เรายังไปไม่ได้ ก็ลองมาออนไลน์ดู มาทำทั้งสองอย่างคู่กันนะก็ดีค่ะ พอหมดโควิดไปแล้วมันก็จะทำให้เรามี ความคิดมีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเราจะได้ไปต่อได้ไปต่อยอดได้นะคะ คิมก็ อยากมาแนะนำแล้วก็มาชี้ชวนแล้วก็มาชวนเพื่อนๆให้ลองทำทั้งสองอย่างดู มันจะได้ช่วยทำให้เรามีความรู้มากขึ้นด้วยเราสมองเรายิ่งเราอายุเยอะยิ่งเรา หาข้อมูลหรือว่าเราไม่ยอม อยู่เฉยๆถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะก็ นี่คือสิ่งที่เราควรที่จะทำค่ะในยุคนี้เราจะได้อยู่รอดไปด้วยกันนะ